โปรแกรม Bookmark นะครับ ให้เริ่ม ที่ รหัสนะครับ รหัสที่ห้าหนึ่งแปดนะครับ แล้วก็ใส่ วันเดือนปีเกิดนะครับ จะมี slash อยู่ตรงกลาง แล้วก็เลือกที่เลือก รหัสวิชานะครับ กด ไป เลือกห้องครับ กรอกคะแนนรายหน่วย แล้วก็ เข้าที่คะแนนรวมจะมี กลางภาคและปลายภาค เวลากรอกก็ติ๊กถูกครับ แล้วก็เลือกยูนิตที่หนึ่ง ตึงคอลัมน์ ก็กรอกครับ แล้วกด ให้เลื่อนลงมากดที่ แท็บด้านข้าง รวมคะแนน จัดเก็บ